สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูบ้านนะคะ มาสายหน่อยนะคะ คุณยายไปไสค่ะ
ค่ะ
คุณยายไปไส
เอาของไปขาย
อ๋อ เอาแวะโฮมมื้อเดียวค่ะ เมื่อยบ่
เมื่อยค่ะ
เอาอยู่แถวนี้บ่ค่ะ
พูนอยู่ซอยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ อยู่ซอยหนึ่ง เอาแวะเพื่อรถมาค่ะ ต่างพักเมื่อย มีหยังแน่ล่ะนี่
ของที่เอาไปขาย
โอ้
กระจาดพวกนี้ทั้งนั้นเลย
อัน โอ้ย กูสิเก็บมาแต่โดนปานใดแล้วนี่ค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่นี่ใหม่ๆ
โทษ แต่
5-6 ปีแล้วจ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
70 ค่ะ
70 เอ้า อันลูกไปไสค่ะนี่ ลูกเต้า
ลูกอันบ่มีค่ะ
อ๋อ
ผมอันมีอยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่จันทบุรีผู้หนึ่งแม่ญิง
อ๋อ เพิ่นก็ยากเนาะ จ้ะ ลูก
จ้ะ เพิ่นก็มีเฮือนแล้วล่ะ
อ๋อ เก็บซุมื้อ
จ้ะ
อ๋อ พักอยู่ซอย 2
ซอย 1 ค่ะ
ซอย 1 บ้านชัยพรเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ชื่อคุณยายหยังค่ะ
ชื่อเล่นว่าแต๋วค่ะ
ยายแต๋ว
ชื่ออีหลีอุดรค่ะ
อ๋อ อยู่บ้านผู้เดียว
จ้ะ
อ๋อ เป็นตาเหงาเนาะค่ะเนาะ
เหงาอยู่
เก็บจังซี่ไปขายได้จังใดล่ะคะนี่แต่ละมื้อ
40 50 บาทนี่แหละ
50 บาท พอได้อยู่ได้กินบ่ค่ะ จ้ะ อ๋อ อันนี้กำลังสร้างเฮือน บัดสุดท้ายเทื่อมีหยังเหลือจังที่นั่นมาเก็บเอาเด้อค่ะเด้อ อ๋อ กินข้าวแล้วบ่คะมื้อนี้
ยังค่ะ
ได้หยังกิน
เพิ่นแต่งอีหยังให้อยู่พุ่น
โอ้ โอ้ แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ นอกจากเฮ็ดอันนี้นี่ คุณยายเฮ็ดหยังแน่
ก็บ่เฮ็ดหยังแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ บ่เจ็บบ่ไข้ตัวค่ะเนาะ
ค่ะ บ่ค่อยเป็นหยัง
ก็ได้รถคู่ใจเนาะ
จ้ะ รถเพิ่นก็ซื้อให้
ผู้ใดซื้อค่ะ
ดาบ ดาบเพชร
อ๋อ อยู่ซอยเดียวกันบ่ค่ะอยู่ซอยหนึ่ง
จ้ะ
จ้ะ เพิ่นเป็นตำรวจเนาะ
จ้ะ
อ๋อ อยู่ที่ข้างกันบ่ค่ะ
ก็ข้างกันอยู่ค่ะ
อ๋อ เพิ่นละดีเนาะ
จ้ะ อ๋อ เฮ็ดเฮือนให้อยู่ ซื้อรถให้
โอ้ เฮ็ดเฮือนน้อยให้อยู่นำ
จ้ะ
โอ้ ดี เพิ่นอยู่ประจำบ่ค่ะดาบ
เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่น อ๋อ เดี๋ยวนี้เพิ่นเกษียณแล้ว
โอ้ พอดีได้หมู่เนาะ
จ้ะ เกษียณแล้ว
จ้า
เดี๋ยวนี้นี่เมียเพิ่นก็ดี
อ๋อ
นายน่ะ
จ้า <coughs> เอาไปขายหม่องใดคะนี่ สิ่งของ
ไปนี่ ทุบแล้วก็
ไปข้างหน้าซอยบ่คะ
จ้ะ
ถนนใหญ่เนาะ
จ้ะ บ่ติดถนนใหญ่ดอก
บ่ติดถนนใหญ่
จ้ะ
โอ้ อัน เดี๋ยวสิให้ค่าก๋วยเตี๋ยว
เอา
<laughs> อันมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะฉันมาอยู่ฉันมาสร้างเฮือนฉันเป็นคนมาอยู่ใหม่เนาะ
จ้า ดีแล้วมีหมู่เนาะ
จ้า
ใจ ยายเถอะ
อันมื้อหลังจังมาแวะอีกเด้อค่ะเด้อเอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่ง
ขอบพระคุณหลายๆให้มีความสุขความเจริญ
จ้าขอบคุณค่ะ
สิขึ้นบ้านไหมมื้อใดล่ะ
อันบ่ทันขึ้นค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆปีใหม่ก็บ่ค่อยได้มาอยู่ดอกคุณยาย
จ้า
กับมาเตือได้มาพักเบิ่งคนเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันพักผ่อนเด้อค่ะ ดีนะค่ะ นั่น
ดีเนาะเป็นต้นผู้เฒ่าผู้แก่
ค่ะอันบ่ได้แตกเงินหน่อยมาถ้าแม่นั่นก็อันมาแวะเด้อ
จ้า
มื้อหลังมาถ้าเห็นฉันก็สินั่งเล่นอยู่ทางในล่ะค่ะ
จ้า
นั่งเล่นอยู่ทางในล่ะเบิ่งสร้าง จ้า นั่นมากะมาแวะโลดจ้าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวอีก
ใจดีเนาะจะ
จ้า
ผู้เฒ่า
จ้าเห็นผู้เฒ่าบ่ได้
ดีแล้ว
เทื่อกะลิตนเนาะเพื่อน อันผู้หนึ่งอยู่บ้านฉันกะ
ก็อยู่ผู้เดียวซ้ำ
แห้งลง
มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเป็นหมู่
โอ้แมวสิค่ะใส่แมวอยู่ใส่
นอนอยู่
อ้าวใส่เบิ่งดูอีหล่ะอุ้ยโอ้ยเพื่อนคู่ใจ โอ้อีหล่ะเอ้ยเพื่อนปากเป็นหยังคุณยาย
ค่ะ
เพื่อนคือบ่ค่อยสำบายดังเพื่อน
จ้าเพิ่นบ่ค่อยสำบายทุกค่ะ
โอ้
ไปเก็บได้เก็บต้นชาติ
เก็บได้อยู่ใส่ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านเฮา
อันโดนเป็นหยังแล้วอันปันไดแล้วเก็บแมวได้
แล้วจะ3-4 เดือนนี่แหละจ้ะ
โอ้อุ้ย
เห็นแกนอนอยู่นั่งอยู่ผู้เดียว
อืม
ก็เลยเอามาเลี้ยง
บ่กัดบ่หยังเฮาเนาะ
บ่จ้ะ
โอ้
คือหยังนี่นอนนอนก็นอนกอดกัน
อุ้ยนอนน้ำย่ำมือคืน
จ้ะ
โอ้คุณยายสิได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อ
แต่กี่หมา
อืม
หมาพัดไปถือรถตำ
อ้าวมีหมาก็ได้เป็นหมู่เนาะ
จ้ะปัดไปถือรถตำซ้ำโอ้ย
โอ้ย ตั้งชื่อให้ว่าหยังล่ะคะนี่หรือยังบ่มีชื่อ
บ่มีเลยค่ะตั้งให้แน่
เอิ้น เอิ้นแต่เหมียวเหมียวบ่ลูกเออชื่อว่าอันโชคดีเนาะชื่อโชคดี
จ้ะ
อันให้โชคยายเด้ออีหล่าเด้อโอ้ยคำคุณ
โอ้อึดดอก
จ้าอื
มีผู้ให้
จ้าก็มาแวะเรื่อยๆโลดค่ะ
จ้ะ
แวะ
สาดได้สาด
อันจ้าถ้าแม่น
ดีอยู่เนาะ
โอ้เอาไปปูไส้เห็นบ่ค่ะ
จ้ะ
อ๋อดีดีค่ะ
อยู่เฮียนนั่นผืนหนึ่งแต่ว่ามันหงจะขาด
อืม
ผืนนี้เจียวปูทั้งเครื่อง
คุณยายมีบ้านเลขที่บ่ค่ะ
บ่ค่ะ
มีเบอร์โทรเบอร์หยังบ่
บ่ค่ะ
อืม
แต่กี้มีอยู่เขามันลักเอา
อ๋ออัน โอ้แต่ว่าอยู่ข้างอัน ดาบ
ดาบซิก
ดาบหยังก็ค่ะ
ดาบซิกค่ะ
ดาบ
ซื้อแล้วซื้ออีหลีว่าจังไดบ่สิเอิ้นดาบ
ดาบซิก
ซิก
เซก
จ้ะ
ดาบเซกอยู่ซอยหนึ่ง
จ้ะ
บ้านชัยพรอุดรธานีเนาะ
จ้ะ
หลังจากมี ผู้ใจดีเนาะเขาเห็นยายเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฉันนี่ ฉันกะ
โอ้คุณก็ใจดี
เห็นกะค่ะขอบคุณค่ะกะมานี่กะมาแวะโลดจ้ะ นี่ฉันกะสิ จอย กินขนมกินก๋วยเตี๋ยวเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะมาโลดเด้อ
ค่ะ
บ่นั่นจ้าผู้เฒ่าเนาะตะลิตนอยู่ผู้เดียวค่ะ
อยู่กับแมวนั่นล่ะ
จ้าโชคดีจ้า
คือกันค่ะ
แมว ค่ะ
โชคดีอยู่
ชื่อโชคดีเนาะอ๋อโชคดีเด้อล่ะเด้อ เบิ่งยายเป็นหมู่ยายแต่ว่าเบิ่งส่งสิบ่สบายค่ะ
จ้ะบ่สำบายจ้ะ
อยู่บ้านกะขายยาสัตว์อยู่เนาะ แล้วมื้อแลงฉันสิเมื่อ
จ้ะ
แต่ถ้าฉันไปซอยยายนี่ซอยหนึ่งสิอยู่หลังจังใดค่ะ ถามหาดาบ
บ้านดาบซิก
เซกก็สิได้รถเนาะ
ค่ะ
ถามหาดาบเซก
เพิ่นก็สิบอกโทษ
เด้ออัน
แต่ว่าบัดยามมื้อเช้าจังอยู่
โอ้ถ้านั่นสวยแน่กะออกหาเฮ็ดเวียกมันว่าค่ะ
จ้ะ
อ๋อ กลับบ้านจักโมงยาย
เดี๋ยวก็ ขายของแล้วก็กลับ
อ๋อ
จ้ะ
อันโชคดีเด้อค่ะยายเด้อ
คือกันค่ะ
จ้ะ โชคดีหลายๆรักษา
คือกันล่ะ
รักษาเนื้อรักษาตัว
จ้ะ
เห็นผู้เฒ่าคือฮอดแม่
โอ้เพิ่นเสียแล้วติค่ะ
จ้ะ
ฉันก็กับพากำพ้อย พ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว
อืม
ก็เลยเบิ่งเพิ่นอยู่
จ้ะ
ก็มียายนี่แหละเบิ่ง
ก็ซอยเห็นผู้เฒ่าก็
เช็ดโตเช็ดตน ผู้พ่อกับ7 เดือนผู้แม่กับ6 เดือน
อ๋อเบิ่งเพิ่นบอกค่ะ
จ้ะ
อืม
เพิ่นกับบุญกุศลอันนี้ล่ะ
ค่ะ
มีแต่เลือดตนซาดมีแต่คดตนซาด
จ้ะแต่แม่นต่อไปฉันได้มาพักมาหยังเล่นอยู่นี่ยายกะมาแวะเด้อ
จ้ะ
มาแวะเรื่อยๆจ้ะ
จ้ะ
ก็สิ เบิ่งกันไปเรื่อยๆมีหยังกะนั่นแนวอยู่แนวกิน
อยู่ไสค่ะ
ฉันอยู่หนองหานค่ะ
โอ้
ฉันอยู่หนองหานอำเภอหนองหานจ้ะเป็นครู
โอ้
เกษียณ <laughs> เกษียณแล้วยายก็เลยว่าที่หมองนี่กะทิ้งหกอยู่ซื่อๆเนาะ
จ้ะ
อันบ้านเพิ่น
ที่
ข้าง
ที่ของคุณเหรอจ้ะ
ค่ะข้างพุ่นเพื่อกะสะอาดสะอ้านเนาะก็เลยว่าเกษียณแล้วก็มาเบิ่งก็ดีว่าซั่นดอกค่ะนั่นจ้า ก็ดีแล้วล่ะค่ะนะ
มีก็ลูกเลยค่ะ
ค่ะ
มีลูกบ่
มีลูกสองคนค่ะบ่ได้ยากดอกลูกนี่แหละผู้หนึ่งกับมีร้านสัตวแพทย์ก็สิเบิ่งยามาให้อีนางแมวจ้ะ
จ้ะ แต่เลยตุน
จ้าแต่รีบตนอย่าพึ่งเป็นหยังได้ออีหล่าเด้อเมืองส่ง
ยังว่าสิพาไปอั่น
มันกินข้าวดีปะค่ะ มัน
บ่ค่อยกินข้าวเลยค่ะ
ห่วย
แต่ว่ากินนมอยู่
อ๋อ
ซื้อนมให้กินอยู่
เหี่ยวลูกล่ะทำไมไม่มืนตาล่ะลูกหรือไม่ลืมตาเลย เพิ่นนอนจังซี่เตะเลือกฉันว่าปากเพิ่นอันนั้นดิค่ะ คุณยายนี่
ปาก
ปากเพิ่นอักเสบเด้อ
สิแม่นอยู่
ริมฝีปากเพิ่นห้วยบ่แม่นคนตีบ่น้อเฮ้ยอีหล่าเอ้ย
จัก
ปากเพิ่นบวม
ก็กัดมั้ง
จ้า
หมากัดนั่นล่ะ
โอ้ย โอ้ยตะลิตนเด้เนาะ
อยู่ผู้เดียวเนาะ
เอาอีหล่าเดี๋ยว ยายไม่ลืมยายจะเอายามาให้เด้อ หรือแรงลูกสิมาฮับจ้า
จ้า
คุณยายโชคดีเนาะค่ะเนาะไป
จ้าเช่นกันด้วยค่ะเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆ
คนใจดีก็โชคดีคือกัน
จ้าขอบคุณค่ะค่อยค่อยไปยาย
เป็นเหตุผลชาติกันเนาะ
โอ้มองอยู่ล่ะก็บ่ยากดอกว่างๆฉันสิขี่รถไปเล่นน้ำ
จ้า ถามหาดาบเต็กล่ะ
จ้า
ถามมาบ้านดาบเต็กอยู่หม่องใด
ยายซื้อหยังก็ให้ถามอีก
ชื่อแต๋วค่ะ
ยายแต๋วเอาโอเคค่ะยายแต๋ว
ชื่ออีหลีอุดรค่ะ
ยายอุดร
โคตรโสภาค่ะ
ยายอุดรโคตรโสภา
ค่ะ
จ้า
โอ้ยเพิ่นใจดี
ไปเลยจ้าบึ้นบึ้นเมื่อหลังคุยกันอีกค่ะ
จ้า
ไปไปยาย
เพิ่นสิคิดว่า
จ้า
พ่อได้อยู่ได้กินจังซี่ล่ะ
จ้า คนแก่เนาะ
ให้โชคใจใจดีเด้อ
น่าสงสารค่ะ
โชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นกินกำคืนให้แล้วเด้อลูก โชคดีนะ
<laughs> เอิญโชคดี เดี๋ยวยายสิเอายามาให้ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่อยไปยาย
แล้วลูกตุน ยืนตรงโต๊ะ
เนาะ เอาไว้บ้างล่ะ
ไว้ค่ะ
ค่ะ
ตกหลุม
<laughs> โอ้ยใครเห็นคลิปนะคะ สงสารคุณยายก็
คนงานคนการก็
ติดต่อได้เลยนะคะ
เฮ็ดมาพอแห้งแล้ว
ค่ะ นี่แหละแก่มาแล้ว บางทีเราเลี้ยงลูกได้หลายคนเนาะแต่ว่าลูกคนเดียวก็เลี้ยงแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ยามแก่ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา นะในสังคมปัจจุบันลูกเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ อันนี้เพิ่งก็แก่ เป็นจั่งใดค่ะสร้าง หมู่หนีไปใส่เบิดแล้ว <laughs> หมู่หนีไปใส่เบิดหรอคะมื้อนี้
ไปในเมืองครับ
โอ้ไปอีหยัง
ไปอีหยังบ่เพิ่นบ่นี่
เอา
ผัวเมียเพิ่น
มื้อนี้เฮ็ดงานผู้เดียวบ่
สองคนครับ
โอ้ ดู บ้านหลังนี้บ้านวันนี้นะคะ โอ้ ไปได้เยอะเลยค่ะ ดูเบื้องด้านข้าง รู้จักคุณยายผู้เมื่อกี้บ่ค่ะ เพิ่นอันย่าง เก็บขยะแม่รู้จักเพิ่นบ่ อ๋ออยู่คนละหม่องเนาะ เพิ่นอยู่ซอยหนึ่ง โอ้แต่ลิโตนทราบ นั่นละผู้ใดบุญหลายลูกกะเบิ่ง บ่แม่น นั่นดอกเบิ่งพ่อเบิ่งแม่กับบุญลูกละได้ใครบ่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่กะ สิลำบาก เนาะ โอ้ได้หลายแล้ว มื้อนี้เฮ็ดยากบ่ค่ะมื้อนี้ <laughs> พากันกินข้าวแล้วบ่ กินแล้วโอ้มัน13แล้วเนาะ อันบัดนี้ เพิ่นสิสั่งอิฐเข้ามาให้บ่ค่ะนี่ เฮ็ดจั่งใดอิฐเบิดแหละ นะ บอกสร้างแดงแล้วยังค่ะ
สร้างแดงว่าสิสร้างอยู่
เออเอาจะพากันไปใส่เนาะ เอาค่อยเฮ็ดไปค่ะ ปีใหม่สิพักให้ ยังรกอยู่ยังไม่ได้เก็บเลย นะคะดูบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่ง ช่างก็ ขยันค่ะ สองคนนี้ก็เป็นช่างมีฝีมือค่ะ ทำงานขยันขันแข็ง